ให้พูดถึงบรรยากาศของคุณพิธาเป็นยังไงน้องไบรท์
คุณพิธาตอนนี้ยังอยู่ที่สหรัฐอเมริกาค่ะ เมื่อวานนี้ช่วงเช้าไปพบปะพี่น้องคนไทยย่าน Little Thailand Way
อืม
ในเขตควีนส์มหานครนิวยอร์กค่ะ
นี่
บรรยากาศก็คึกคักนะคะ มีคนเดินทางไกลๆมาหาคุณพิธาเนี่ยบางท่านบอกมา ห้า ชั่วโมงอะค่ะ
อืม
มีหญิงไทยจากรัฐคอนเนคติคัตคุณตุ๊กบอกมาเพื่อมาให้กำลังใจคุณพิธาโดยเฉพาะเลยค่ะ
อืม
รวมไปถึงคนรุ่นใหม่อย่างคุณน้ำรุ่งรัตน์ก็มาชูป้ายให้กำลังใจคุณพิธาบอกเนี่ยยอมหยุดงานเลยนะมาให้กำลังใจคุณพิธาวันนี้ค่ะ
อืม
แล้วก็บอกว่าถ้าวันหนึ่งเมืองไทยมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีเมื่อไหร่เธอจะเดินทางกลับบ้านเกิดอีกครั้ง
อืมนี่ยกเป็นตัวอย่างใช่ไหมตัวคุณพิธาว่ายังไงอ่ะ
ตัวคุณพิธาก็ระบุนะคะขอบคุณคนไทยในนิวยอร์กที่ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งมากที่สุดเป็นอันดับสิบของคนไทยที่อยู่ที่ต่างประเทศ
อืม
แล้วก็มีส่วนช่วยทำให้การเลือกตั้งที่ผ่านมาเนี่ยมีจำนวนผู้ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งรวมกันทั้งหมดมากที่สุดเป็นประวัติศาสตร์ครั้งหนึ่งของประเทศไทย
อืม
ก็ชื่นชมความตื่นตัวทางการเมืองของคนไทยในต่างแดนนะคะว่ามีไม่ได้น้อยกว่าคนไทยที่อยู่ในประเทศไทยเลย
อืม
แล้วก็ยกตัวอย่างนักศึกษาไทยที่คุณพิธาไปพบเจอโดยบังเอิญที่เซ็นทรัลพาร์คสวนสาธารณะกลางนิวยอร์ก
อืม
ก็เข้ามาถามคุณพิธาเรื่องการโหวตคว่ำร่างการทำประชามติแก้ไขรัฐธรรมนูญที่เสนอโดยพรรคก้าวไกลที่รัฐสภาล่าสุดนะคะ
อืม
ที่ประชุมกันไปเนี่ยก็คือทุกคนตื่นตัวแล้วก็ติดตามข่าวสารการเมืองในประเทศไทยกัน
อ่านี่
และคุณพิธาก็พูดสำคัญตอนหนึ่งก็คือบอกว่าสักวันหนึ่งผมกับทุกท่านที่อยู่ที่นี่เราจะช่วยกันทำประเทศของเราให้น่าอยู่จนกระทั่งเขารู้สึกว่าสักวันหนึ่งเขาคิดถึงบ้านแล้วก็อยากจะกลับไปทำงานได้โดยไม่มี switching cost ก็คือต้นทุนค่าเสียโอกาส
อืม
ที่ระบบการศึกษาไม่ฟรีจริง
อืม
ที่ระบบการเดินทางมันใช้ไม่ได้ที่การแก้ปัญหามลภาวะมันไม่มีงบประมาณให้ใช้ที่จังหวัดมันไม่สามารถจัดการตัวเองได้
ดูบรรยากาศหน่อยไหม
คุณในสิ่งที่ท่านเสียสละเวลาในการที่จะต้องไป register แล้วก็โหวตทำให้เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้การเลือกตั้งครั้งนี้เป็นการเลือกตั้งครั้งประวัติศาสตร์ของบ้านเกิดเมืองนอนเรานะครับ แล้วก็เสียสละเวลาในการที่ติดตามงานการเมืองที่อยู่ที่เมืองไทยนะครับ นอกจากขอบคุณแล้วก็ต้องขอแสดงความชื่นชมครับ เมื่อวานได้เจอเดินไปเดินมาในแมนฮัตตันแถวโคเรียนทาวน์ก็ดี แถวเซ็นทรัลพาร์คก็ดีเจอ randomly เจอคนไทยเยอะมาก แล้วเข้ามาพูดกับผมอย่างนี้ครับพี่น้อง เข้ามาบอกกับผมว่าน่าเสียดายจริงๆเลยนะญัตติ referendum
คุณพิธากับอุ๊งอิ๊งเนี่ย
การแก้ constitution การแก้รัฐธรรมนูญ ดันโดนโหวตคว่ำขนาดนี้ ซึ่งคุณไอติมนะครับเป็นโฆษกของพรรคก้าวไกลทำหน้าที่เป็นผู้ยื่นเรื่องนี้ในสภา ซึ่งเรื่องการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยตั้งแต่เป็นรัฐธรรมนูญ หกสิบ มาทุกท่านก็คงจะทราบดีว่าเป็นกฎหมายสูงสุดของบ้านเมืองที่ไม่อนุญาตให้เราเป็นประชาธิปไตยเต็มใบได้เมื่อวานเนี่ยผมที่ได้มีเจอกับคนไทยที่อยู่ใน creative industry อยู่ใน film industry อยู่ใน culinary ร้านอาหารเนี่ยแต่ละคนเนี่ย อยู่ใน list Time หนึ่งร้อย next เหมือนผมได้ทุกคน ได้ทุกคนจริงๆเลย เป็นคนที่มีอำนาจอ่อนในสิ่งที่พวกเขาทำดีที่สุด แล้วก็ได้สัญญากับพวกเขาว่า โอเค สักวันหนึ่งเนี่ย ผมกับทุกท่านที่ร่วมกันอยู่ที่นี่เนี่ยเราจะช่วยกันทำให้ประเทศของเราน่าอยู่ จนกระทั่งเขารู้สึกว่าสักวันหนึ่งเขาคิดถึงบ้านและอยากจะกลับไปทำงานที่อเมริกาโดยที่มันไม่มี switching cost อะไรเงี้ยที่พอจะนึกภาพออกเขาก็คิดถึงเมืองไทยนะ แต่ว่าเขาก็มีความสุขกับสิ่งที่เขาได้ทำธุรกิจ หรือว่าทำในสิ่งที่เขารักอยู่ที่นี่ แต่ switching cost ในการที่จะกลับไปที่ระบบการศึกษาไม่ฟรีจริง ที่ระบบการเดินทางมันใช้ไม่ได้ ที่ pollution มันไม่มีงบประมาณในการใช้ ที่จังหวัดไม่สามารถจัดการตัวเองได้ ภาษีที่เกิดขึ้นในนิวยอร์กไม่ได้ใช้ในนิวยอร์กมันต้องไปให้ ดี ซี allocate กันมาก่อนเนี่ย switching cost มันสูงเกินไปที่จะเขาอยากจะกลับบ้านมาพัฒนาบ้านเกิดเมืองนอนไม่ว่าจะเป็นสื่อมวลชนด้วยเป็นต้นนี้ เพราะฉะนั้นก็ได้สัญญากับเขาว่าในการเลือกตั้งครั้งต่อไปหรือไปเรื่อยๆเนี่ยก็จะพยายามไม่ได้ต้องการที่จะเหมือนประเทศใดประเทศหนึ่งนะครับ ประเทศไทยก็มีเอกลักษณ์ของประเทศไทย แต่อย่างน้อยคือให้ environment มัน เกิดความเท่าเทียมกัน แล้วก็ความเท่าทันโลกจนจนกระทั่งคนที่เป็นกองหน้าในสิ่งที่เราต้องการที่จะเห็น soft power ใน culinary ในเรื่องของ film industry ในเรื่องของ artist อะไรทั้งหลายเนี่ย มีความรู้สึกว่า กลับมาอยู่ที่เมืองไทย environment ก็ดีพอกับอยู่ที่นิวยอร์กแล้ว
ท่านผู้ชม เมื่อวานนี้ก็นำเสนอโดยคร่าวๆก็คือไปไหว้พระ แล้วก็มีบางช่วงก็ไปไลฟ์ทัวร์ฮอกวอตส์อ่ะฮอร์วาร์ดฮาร์วาร์ด
ใช่ค่ะโรงเรียนเก่า
ผมก็ไปติดไอ้ฮอกวอตส์เนี่ย
<laughs> Harvard Kennedy School ค่ะนี่ไลฟ์พาชมโรงเรียน
ห้องสมุดที่เดิมหรือเปล่าอะไรเงี้ย
คุณพิธาบอกว่าที่โรงเรียนแห่งนี้ถือเป็นจุดเริ่มต้นชีวิตนักการเมืองของผมค่ะ
อืม
แล้วก็บอกเลย สิบห้า ปีที่แล้วเนี่ยมันไม่เป็นแบบนี้นะ ตอนนี้ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมดแล้ว ก็เลยพาทีมงานเดินทัวร์เนี่ยค่ะ
อืม
ก็จะได้เห็นว่าคุณพิธาเนี่ยเคยเรียนหนังสือที่ไหน กินข้าวตรงไหน ห้องสมุดเป็นยังไงเนี่ยเป็นภาพเก่าเห็นไหมคะ
อืม
สมัยก่อนนู้นนี่ค่ะ นี่คุณพิธาก็พาเดินทัวร์เลย
ที่โรงเรียนครับกลับมาที่ที่จุดเริ่มต้นของ ชีวิตนักการเมืองของผมก็ได้นะครับ ชื่อ Harvard Kennedy School นะครับ
นักเรียนอินโดมันชอบไป hang out กันตรงนั้น
คนที่ทำเรื่อง soft power ชื่อโจเซฟนะผมไม่ได้เรียนฟอร์ที่เรียนนะโจเซฟนาย
อ่าใช่ครับ Where's nine
โจเซฟนายนี่เป็นคนที่คิดเทอมคำว่า
Tariq
soft power เลยอำนาจอ่อน
ใช่เขา retire ไปแล้วไม่อยู่วันนี้
อำนาจก่อนในการที่จะทำให้เลย
นี่
อันนี้ Institute of Politics ก็คือเป็นเกี่ยวกับการเมืองการเมืองโดยเฉพาะไม่ได้เป็นเรื่อง human rights ไม่ได้เป็นเรื่องอะไรมากแต่ว่าเป็นเรื่อง อันนี้ตลกที่สุด ล็อกเกอร์ผมครับ
อันนี้เลยเหรอ
สิบสี่ปีที่แล้ว this, this was my locker เพราะว่าก็โหหนังสือมันหนักมาก ตอนนี้ก็ยังมีคลาสอยู่ผมจะเงียบหน่อย
อ่ะท่านผู้ชมก็พอเห็นภาพนะ แล้วมีอย่าง คือกรณีคุณพิธากับคุณหญิง คุณหญิงหน่อยอ่ะ
ค่ะ
สุดารัตน์เกยุราพันธ์ท่านก็ไปต่างประเทศบ่อยนะช่วงนี้นะ
ค่ะ
คุณหญิงสุดารัตน์อ่ะ
ล่าสุดไปกับน้องจินนี่
อืม
อ๋อแล้วนี่ไงคะผ้าขาวม้าที่พี่ยุทธพูดถึงใช่ไหมคะ
เห็นบอกไปได้จากคุณหญิงที่โน่นยังไง
เออ
น้องไบร์ทเชื่อไหม
ค่ะ
ขนาดภาพนี้ยังถูกเอามาเปรียบเทียบในทำนองว่าอะไรรู้ไหม
ค่ะ
เอ่อพี่ก็พี่ก็โอ้โหตอนนี้ดูโซเชียลแล้วเป็นความเหน็ดเหนื่อยที่ได้ติดตามข่าวสารความเห็นทางการเมืองหรือความรู้สึกอ่าบอกว่าขนาดอยู่ที่โน่นนะอ่าถ้าจะไปดูสัปเหร่อต้องแบบนี้เอ้า